สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับเมื่อพวกเขาได้เห็นจังหวัดตรังและแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดตรังนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำความคิดเห็นที่หนึ่งเมืองชายฝั่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นความคิดเห็นที่สองเมืองในชนบทที่สวยงามมากเกินไปความคิดเห็นที่สามไทยแลนด์มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากความคิดเห็นที่สี่เมืองที่น่ารักฉันรักเมืองชายทะเลที่สงบแห่งนี้ความคิดเห็นที่ห้าน่าเสียดายที่ฉันยังเกลียดคนจำนวนมากที่คลั่งไคล้ไทยแลนด์ <laughs> ไปเกลียดเขาทำไมครับเพื่อนเหงียน <laughs> แหม แอดมินไม่เกลียดเลยนะครับเชิญท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับโอ้โหเราเป็นเพื่อนบ้านกันอย่าเกลียดกันเลยนะครับไม่ดีหรอกครับมีสงครามแล้วมันลำบากมันอดอยากครับเพื่อนเหงียน <laughs> ความคิดเห็นที่หกเมืองชายฝั่งสวยงามเกินคำบรรยายขอบคุณที่แบ่งปันความคิดเห็นที่เจ็ดน้ำทะเลสวยสะอาดมากสะอาดกว่าดานังขอบคุณสำหรับโพสต์ความคิดเห็นที่แปดมีมหาเศรษฐีจำนวนมากในไทยแลนด์แต่คนส่วนใหญ่ไม่มีอะไรให้ภูมิใจคนไทยส่วนใหญ่จนกว่าคนเวียดนาม <laughs> แม่งยัดเยียดความยากจนให้แอดมินอีกแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแอดมินยอมจนก็ได้ครับเพื่อนเงียนจะได้มีความสุข <laughs> ความคิดเห็นที่เก้าประเทศที่ปลอดภัยคนส่วนใหญ่เป็นมิตรชนบทของพวกเขาก้าวหน้ากว่าเวียดนามเป็นประเทศที่น่าอยู่จริงๆความคิดเห็นที่สิบมาตอบกลับความคิดเห็นที่เก้าในไทยแลนด์มีมาเฟียที่อันตรายมากไม่ต้องพูดถึงแหล่งอาชญากรรมยาเสพติดสามเหลี่ยมทองของพวกเขาก็แย่มากฉันคิดว่าเวียดนามน่าอยู่ที่สุดในโลก <laughs> โอ้โหแม่แน่นอนจริงๆครับเพื่อนๆก็เป็นธรรมดานะครับเขาเป็นคนเวียดนามนะครับเขาก็ต้องว่าประเทศเวียดนามนั้นน่าอยู่ส่วนแอดมินเป็นคนไทยครับแอดมินก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ย <laughs> ต้องน่าอยู่ที่สุดในโลกเหมือนกันนะครับไม่โลกก็ธรรมดา ความคิดเห็นที่สิบเอ็ดเมืองชายหาดสะอาดเกินไปขอบคุณที่แบ่งปันความคิดเห็นที่สิบสองเพราะไม่มีสงครามความรุ่งเรืองต่างๆไม่ต้องพูดถึงยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาเทียบเท่าเวียดนาม <laughs> โอ้โหมาแล้วครับเพื่อนๆคอมเมนต์สงครามที่รอคอย <laughs> โอ้โหประยุท ดึงได้จริงๆเลยนะความคิดเห็นที่ สิบสาม เรื่องโครงสร้างพื้นฐานในชนบทที่สมบูรณ์ไทยแลนด์ทำได้ดีกว่าเวียดนามโพสต์ของคุณเปลี่ยนความคิดของฉันขอบคุณที่แบ่งปันความคิดเห็นที่ สิบสี่ สะอาดที่สุดเท่าที่ฉันเคยรู้จักในเวียดนามคนไทยชอบสะอาดความคิดเห็นที่ สิบห้า มีหลายอย่างในเวียดนามต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไขถ้าต้องการเทียบกับไทยแลนด์อันนี้ไม่ได้คิดไปเทียบอะไรกันนะครับพอดีแอดมินไปเชิญเขามาท่องเที่ยวนะครับเขาอาจจะมีคอมเมนต์แบบนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดนะครับความคิดเห็นที่ สิบหก หากจะเปรียบเทียบกับเวียดนามยุติธรรมฮานอยทันสมัยกว่าไทยแลนด์ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวเลยนี่มันจังหวัดตรังครับ <laughs> โอ้โหมั่วจริงๆเลยครับประยุทธ์แหม ชื่นใจครับแหมอ่านแล้วเจอแบบนี้ ความคิดเห็นที่ สิบเจ็ด หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เศรษฐกิจเวียดนามแซงหน้าไทยแลนด์ไปแล้วเห็นได้ว่าเวียดนามมีการพัฒนามากกว่าไทยแลนด์ <laughs> โอ้โหแหม มาแล้วครับเพื่อนๆหมายคอมเมนต์แปลกๆนะครับคอมเมนต์ออกอ่าว <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจังหวัดตรังเลยนะครับ <laughs> แหมชอบครับแอดมินชอบครับถ้าอย่างเงี้ยนะครับคอมเมนต์เพื่อนเงียนของแท้ครับเพื่อนๆ <laughs> ประโยชน์ความคิดเห็นที่ สิบแปด คนไทยมีสุขอนามัยที่ดีห้องน้ำของพวกเขาค่อนข้างสะอาด <laughs> ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆพอดีว่าแอดมินไปขุดบ่อล่อเหงียนนะครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆรู้กัน <laughs> โพสต์ออกไปเนี่ยโพสต์ออกไปหน่อยตามปั๊มตามอะไรก็โพสต์ไปเขาดูหน่อยไอ้ที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เราก็เลยได้คอมเมนต์แบบนี้มานะครับ <laughs> ความคิดเห็นที่ สิบเก้า ถนนสวยกว่าเวียดนาม ความคิดเห็นที่ ยี่สิบ ฉันพบว่าชนบทในเวียดนามยากจนกว่าไทยแลนด์จากโพสต์ของคุณ ความคิดเห็นที่ ยี่สิบเอ็ด เมืองชายฝั่งในไทยแลนด์เจริญเกินไป ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสอง ดีกว่าหลายเมืองในเวียดนาม ต้องยอมรับว่าแหล่งท่องเที่ยวของพวกเขาสวยงามกว่าเวียดนาม ขอบคุณสำหรับโพสต์ ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสาม แต่ในความเป็นจริง เศรษฐกิจของไทยแลนด์ถูกควบคุมและควบคุมโดยชาวจีนเป็นหลักตามความคิดของฉันไม่มีอะไรให้น่าภูมิใจ <laughs> โอ้โหมาแล้วครับเพื่อนๆ คอมเมนต์ชาวจีนมาแล้วครับ คนรวยในเมืองไทยมีแต่คนจีน <laughs> แหมอันนี้แหละครับที่เพื่อนๆเนี่ยเขาถามหากันบ่อยๆ <laughs> แอดมินก็ชอบ ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสี่ มาตอบกลับความคิดเห็นที่ ยี่สิบสาม ข้อดีของระบอบสังคมนิยมคือ ไม่มีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน คนไทยส่วนใหญ่อิจฉาคนเวียดนาม โอ้โห สุดจริงครับแหมอันนี้แอดมินไม่เคยฟังมาก่อนนะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์แนวใหม่นะครับ <laughs> ไม่นานๆจะเจอทีครับเพื่อนๆแหมปลื้มครับประทับใจครับ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ <laughs> กูต้องจนใช่ไหม ความคิดเห็นที่ ยี่สิบห้า เห็นได้ชัด ระบบเศรษฐกิจของไทยแลนด์กำลังถดถอย <laughs> โอ้โห โอ้โห หนักเลยครับเพื่อนๆคราวนี้ คอมเมนต์นี่ไปเรื่อยเปื่อยเลยครับ <laughs> แหม ความคิดเห็นที่ ยี่สิบหก เศรษฐกิจของเวียดนามถูกควบคุมโดยชาวเวียดนามอย่างสมบูรณ์ คนจีนในเวียดนามมีไม่มากเท่าไทยแลนด์ <laughs> โอ้โห สุดๆไปเลยครับเพื่อนๆ สรุปนี่พวกเราคนไทยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ต้องแก้ผ้าเดินกันครับ <laughs> ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยครับ โอ้เพื่อนงี้โอ้โหให้กูมีอะไรเขาบ้างเออความคิดเห็นที่ ยี่สิบแปด คุณควรสนใจปัจจุบันของเวียดนาม ตอนนี้เป็นยุค สี่จุดศูนย์ เวียดนามอยู่ในอันดับต้นๆของโลก <laughs> โอ้โห มันด่าแอดมินครับเพื่อน <laughs> แต่ขอโทษครับ แอดมินไม่ใช่คนเวียดนาม <laughs> ประโยชน์โอ้โหแม่งสุดจริงวันนี้ ก็ได้จบลงไปนะครับสำหรับความคิดเห็นของเพื่อนชาวเวียดนาม ความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะสวัสดีครับ เจ็บปวดใจ เมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ <laughs> เขาท่าวะ